ถอดดิ
นี่ค่ะ วันนี้วันที
มา adventure
วันมาฆบูชาวันที่
สิบสอง
สิบสองกุมภาพันธ์สองห้าหกแปด
เอ้ยลอง
พาน้ำนมมา adventure
พ่อเลี้ยวแบบเดิมเลยเลี้ยวแบบซอกแซก
ไป
อยากจะรู้ว่ามันแกนมันยังใช้ได้อยู่เปล่า
นี่ มาที่โรงเรียนนายร้อยจปล
นี่ละมั้งที่ป้าบอกแปะโฮมให้ละมั้ง
เนี่ยป่ะ เนี่ยมั้ง ก็ยังไม่เปลี่ยนไป
ยับยับ ไม่ต้องยาวขนาดนั้นหรอก
คนขับ สุดหล่อ คนนั่งสุดหล่อ ดูพ่อดิโห ปูที่นอนให้ลูกอย่างดิบดี สวยจัง ทำอะไรอะลูก น้อม บายบายให้กล้องแล้ว กลับบ้านไปบานเย็นนอนอยู่ในห้องน้ำ
ไม่ได้ปิดไง
<laughs> ล็อกแล้ว
ถึงแล้วครับลาน adventure กิจกรรม adventure วันนั้นหลงไม่ได้เล่นวันนี้เลยกลับมา แก้แค้นครับ นครนายก นี่ไงที่กินกาแฟกัน
ไหน เออว่ะ นี่มาง่ายจังไม่ลง
ไปคาเฟ่ตอนนั้นอ่ะเราก็หาคาเฟ่ไม่เจอ
ไอ้ไง
นี่กระโดดหอ
ไม่ชอบ
เอาใส่กระเป๋าข้างหลังเลยกัง
มันไม่ไหวหรอกค่ะ
ครับ อันนี้ขาสวมเหมือนสวมกางเกงใช่ดึงขึ้นมาเลย
พ่อพ่อว่าจะไม่รบกวน
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะใส่ขาไม่ใช่ครับยกขาก่อนลูก
ไซส์เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ อันนั้นมันเพิ่งใส่ไป อันนี้
เอาขาเข้าอยู่นี่
สวมกางเกง
ตลก
เอ๊ะอะไรเนี่ย เขาบอกเขาอยู่บ้านเขาบอกให้เมียสวมให้ มานี่ต้องให้เจ้าหน้าที่สวมให้ใช่ไหม
ต้องยอมต้องยอม
ต้องยอม
โอ้มัน พ่อนึกว่าจะง่ายไงเลย
ส่วนใหญ่ที่บ้านภรรยา
ดูที่ที่รัดแน่นกว่าเมียนะ
อ่ะจับตัวนี้ครับ
ผมเป็นทหารอากาศ
เออแข่งยัง
อันนี้เขาเกี่ยว
แน่นยัง ดูดู พี่โอดูตั๋วก่อนพี่โอใส่ให้น้องก็ได้ใส่ให้น้องอันนี้แขนคุณพอนะคะ เดี๋ยวใส่ให้เขาเล่นคุณพี่ไม่เล่นเหรอคะ
ไม่กล้ากลัว
แน่นแล้วเราแพ้
เอาบอกความรู้สึกหน่อยเร็วลูก พ่อมา พ่อ
แล้วลูกโป่งไว้ทำอะไรครับ แค่นั้นเอง
น้ำนมพ่อ หันมาหน่อยเร็ว
นบ อ่านี่ครับได้รับการดูแลจากคุณป้าสิริพรกับพี่โดมครับแหมเราก็เซอร์ไพรส์ขอบคุณครับพี่โดม แม่เข้ามาใกล้ๆนี่แหละลูกอ่ะ
กลัว ไม่ได้ไม่ได้
ต้องเชื่อฟังพี่เขาอย่าง ยกแขนพี่เขาต้องเกี่ยวกับตัว
นมดีๆนะลูก
อ๋อแต่ด้านหน้าเกี่ยวแล้วโอเค
อย่าพึ่งนะลูกฟังก่อนนะ แล้วเดี๋ยวกลับมาใช่ไหม
ไม่ ไปอย่างเดียวสิ
เดี๋ยวกลับมาไหมคะ ไม่กลับ
ขึ้นอีกหอหนึ่งครับ มีสองหอ
อ๋อ ก็มาทางนี้
ไม่ครับจะไปลงหลังร้านกาแฟครับ
อ๋อ
ต้องไปรอแถวร้านกาแฟพี่พี่ถือโทรศัพท์ไปได้ฮะ
ได้ครับ
เฮ้ย เอามาเถอะเดี๋ยวตกนะ
ไม่โมโหมือระดับนี้
ดูด้านบนสีเขียวครับ
โอ้โห พี่จะเลย อ๋อเพื่อโอเคจ้ะ
เสี่ยวขา
ตอนนี้กำลังรอครับพี่เจ้าหน้าที่เขาช่วยอยู่ขอบคุณนะครับพี่ดม
ค่ะไปเลยเลยจ้า
ผบจปรครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขอกลับ ขอกลับกลับ
แว่นตาระวังแว่นหล่นนะ
ทำไงวะกลับโทรศัพท์เดี๋ยวแป๊บ
ขากูสั่น เกลียดสุแม่ แม่งบันไดโคตรชันเลย โอ้ยเนี่ยถ้าล่วงลงไปอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำไมมันหมุนมันหมุน ตัวหมุนเนอะ อึ๊บ โอ้ ตอนนี้กำลังจะขึ้นฐานที่สองครับ อันนี้ไกลหน่อยนะลูก
ไกลหน่อยครับ
เสียวไหมนะนมเสียวไหม
เดี๋ยวขอจะพูดนะครับ มาด้านนี้ครับ ด้านซ้ายพี่
ฟังพี่โดยเคร่งครัดครับลูก
มาด้านซ้ายพี่ครับมาด้านนี้
แต่แล้วไปก่อนพี่ได้
โอเค
จับดีๆลูกจับดีๆตอนนี้ไกลเลย
มือซ้ายหนูจับเหล็กไว้ได้เนาะ พี่จะใส่ safety ก่อน
อันนี้เราถ่ายเพื่อนๆเนี่ย
ครับ
ใส่ safety ชนไป
ตัวนี้จะฝืดหน่อย เดี๋ยวปล่อยก่อนครับไม่เป็นไร
ปล่อยเลย
พี่ขอดูหน่อย
อ๋อเขาทำ safety ไว้แล้วตกไปก็สนุกเลยลูกข้างล่างนิ่ง นี่ครับ ขอบคุณลุงดมและป้าสิริพรมากนะครับ ดูแลน้ำนมวันนี้ครับ เดี๋ยวพ่อต้องเก็บโทรศัพท์
โอเค ตอนนี้ safety พร้อมแล้วครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวนะ
ค่อยๆย่อลูกอย่ากระโดด
โอเค พร้อมป่ะ ได้ครับไปค่อยๆลง ไปครับ
เป็นไง
บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย
ครั้งแรกในชีวิตเลย คราวที่แล้วมาแล้วหลง
อ๋อ
หาไม่เจอตอนขากลับพี่หาไม่เจอ
อยู่ด้านหลังของโรงพยาบาลโรงเรียนจปรครับ
นั่นแหละ
ขอบคุณค่ะ
ยังไงหนูก็ต้องเสี่ยงแล้วแหละ ทำไมพ่อไม่ถอดแว่นล่ะ
ทำไมทรงไม่ดีหน้าไม่หันตลอดเลย
ไงน้ำนมเป็นไงลูกไม่ถึง นี่ค่ะ ขอบคุณพี่พรกับพี่ดมนะคะ ส่งผู้หมวดมาดูแลอย่างดีเลย
อุตส่าห์หนีมาวันมาฆะโอ้โห น้ำนมขอบคุณครับพี่ก่อนลูกโอ้ ปกติพี่ให้เล่นคนละรอบลูก
ได้ครับเล่นอย่างอื่นก่อนแล้วกลับมาใหม่ครับ
พี่เดี๋ยวถ้าเมียขึ้นยังไงสลิงเส้นเดียวนะ
กลับมาใหม่นะ เล่นอย่างอื่นก่อน
เดี๋ยวประกันไม่จ่ายนะ มันมีหลักฐานอยู่
นี่ดูพี่ดูหุ่นพี่ดูหุ่นพี่เขานี่
อะไรอย่า
<laughs>
อย่าบูลลี่หนูดิ
จ้า
นี่นี่ผมว่าหุ่นดี
อ๋อ
ยาผมนะครับ ครับ
ได้ครับได้
อ่า
เล่นอะไรต่อดีคะ
ครับ อ่ามาเลยเดี๋ยว
หนูต้องคนนั้นเลยค่ะถามว่าเขาไปไหนต่อ
เดี๋ยวค่อยค่อยค่อยเล่นครบแล้วก็มาเล่นอีกนะครับครับ
ได้ค่ะ
ธนูธนูมันจะ
อันตราย
นิดนึง เดี๋ยวเราต้องไปลองดู
เล่นได้ไหมครับ ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ครูเขาเทสดูก่อนนะเพราะมันเรามัน
ต้องใช้ล้างลูกถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้
ถ้าถ้าไม่ได้เราก็
นี่ไงลูก นี่ไง
อ่า
พ่อว่าพ่อไม่ได้นั่นเลยนะ
ทำไมอะถลอก
พองพองยัง
จับเหรอจับแรง
เออ
ที่จริงที่จริงไอ้ไอ้ตัวจับเราไม่ต้องดึงน้ำหนักเพราะเต็มที่ที่เอวเรามันมา
ใช่ แต่ด้วยด้วยธรรมชาติของไอ้
เออ <laughs>
คนหนึ่งก็ก็ไปด้วยตัวเอง
ไม่ผมผม
ได้ ไปได้ไหมคะอีกคันหนึ่งก็น่าจะขับได้
คนนี้ขับขับคนเดียว ผมนั่งไปกับลูกได้ไหม
ได้ให้พี่ไปนั่งไปกับน้อง อ่าเพราะว่าเพราะว่าตัวเล็กตัวเล็กจะจะบังคับยากอันนี้ก็ไปกับน้องแล้วก็
ฮะ
ค่ะ
อีกคันหนึ่ง
ได้ค่ะ
อืม
แม่ก็น่าจะขับได้อยู่แล้ว
กินส้มตำมานี่เลยอ่ะ
กิอยากนั่งด้วยเลย
นั่งแล้วขับใช่ไหม
<laughs> ขับด้วยขับด้วย ขับตามกันไปสิ
ครับ
แน่แน่น่าจะขับขับได้อยู่แล้ว
หนูแล้วจะไหวไหมลูกธนู
น้ำนมมานี่ก่อนเร็ว
มันรอบนึง
น้ำนม
แบบนี้
ชอบไหม
ครับนี่นมมาทางนี้ลูกนั่นเดินนมจะเดินเลยพี่เขาอยู่ทางนี้นี่ ไป เอ ที วี นี่ครับ พี่ๆกำลังพาเดินไป
น้ำเข้าผัก
เอ ที วี จริงๆแล้วเอานี้เก็บพ่อใช้โทรศัพท์ดีกว่า
ได้ครับเดี๋ยวเราวนมาครับเดี๋ยวเราวน
อ่ะเดี๋ยวเราถอยหลังนิดนึงเดี๋ยวเรา
ปิดแล้ว
เหรอจำได้เหรอ
จำได้ไอ้ที่ปิดแล้วมันไม่ไปอ่ะ
หมวกได้ไหม
เอาหมวกให้ลูกด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึ
ถ้าเอวมันเลี้ยวยากอะไรแตะเบรกเท่านั้นเอง
ง
เริ่มแรกจะเอาขาลงถ้ารถมันจะ
ครับ
ตกใจอ่ะถ้าเอาขาลงเขาอาจจะเหยียบทันทีเลย
ห้ามเอาขาลง
ข้อเท้าจะพังนั่งเลยความไม่เป็น
ไป ค่อยๆเร่งค่อยๆเร่งนะ
เนี่ยนะเบาๆเดี๋ยวรถ
เบาๆลูกเบาๆ ไปแล้ว อ่าถ้าจะเบรกเบรกเบรกซ้าย
เอ้
ไปเลยค่อยๆบิดค่อยๆบิดอย่าบิดแรงเดี๋ยวพ่อหงายหลัง ไปแล้วช้าช้าช้าปล่อยปล่อยปล่อยช้าลูกเดี๋ยวไปทันพี่เขา
แบบในหนังอ่ะ
ไป เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาออกแรงหน่อย ออกแรงหน่อย เบาๆลูกเบาๆเบาๆจะแซงพี่ไม่ได้เบาๆแม่แม่อยู่คันหลังครับนี่ไม่ต้องมอง โอ้ยอย่าอย่าแรงอย่าแรงอย่าเร่งงั้นเดี๋ยวพ่อตก นี่ ประกบซ้ายประกบซ้าย ลงตรงทองลูก นี่มี รูปสก้อย
รัก
อ๋อนี่มีพี่ก็รปภข้างหลังอยู่ บรรยากาศดีมากครับ นี่ บรรยากาศสุดยอดแล้วลบโค้งโค้งโค้ง
อืม แม่เบรก
แรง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 ไปแรงไปแรงไปไม่ได้เข้าโค้งเมื่อกี้หลุดลงแม่น้ำเลยลูก
ใช่หนูรู้ฮะเพราะว่า
ไม่ใช่รู้สิ โอ้ไกลเหมือนกันนะ มันค่อยๆบิดไม่ต้องวื่นวื่นวื่นเดี๋ยวพอตก
สบายสบายชิวๆ
ได้ยัง
ได้แล้ว
ไอ้ ซ้ายซ้ายต้องซ้ายระวังอย่าเร่งอย่าเร่งโค้งอย่าเร่ง โค้งอย่าเร่งจ้า
เอ๊ะ แม่อยู่ไหนอะฮะพ่อดูข้างหลังให้
ข้างหลังใช่ไหมข้างหลัง แม่ตีคู่ก็ได้นี่
ว่า
ตรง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 พี่ก็บอกให้ตรงพี่บอกให้ตรง ซ้ายซ้ายมาลูกให้ตรงพี่ครับ โอ้
แน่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  เฮ้ยพี่
ดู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 แม่น้ำดูแม่น้ำบ้างนี่ดูวิวดูวิว
แม่
นี่ครับ
ต้องตั้งตัว โอ้ต้องออกแรงไว้
เออไม่ต้องออกแรงไม่ต้องออกแรง
ออกแรงนิดนึง
เอ้
เพื่อ
ยมาแล้วโดนตีคู่ โนมโนมไม่ต้องไม่เอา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  ช้าช้าลูกช้าช้าอันตรายลูก
เอเชีย
มันมันมันแม่น้ำ อย่าแซงพี่เขาอย่าแซงพี่
หนูต้องประกบ
ไม่ต้องมาตามหลังพี่เขาไว้ปลอดภัย
ครับผมค่ะ แล้วใครเอาเก้าอี้ไปวาง
ใจเย็น เออ
เฮ้ยบิดแรงเกินบิดแรงกัน
แว้ เออวัยรุ่นวัยรุ่นเฮ้ยนม
เฮ้ยเฮ้ยแม่แม่แม่เฮ้ย
ไม่เอาลูกไม่เอาลูก
ไม่ใช่แม่เขาจะได้เฉยๆ
ไม่น้ำนมอยู่นี่อยู่ตามทางไว้ เอ้ยแซงแซงแซงอะไรถ่ายแม่ก็แซงหน่อย โอ้โหไกลแล้วเนี่ยแม่
ทำไมพี่เขาดูแรงขึ้นเรื่อยๆนะ
ไม่ไม่หรอกดีแล้วหลวงพี่เขาต้องไปเคลียร์ทางให้เรา เก่งหน้าลง
แข็งนะ
รอบเดียวพอเพราะดูแลอันตรายรถ
มาอยากได้
เออ
ได้เมื่อไรไม่มีปัญหา
อ่าเดี๋ยวก็เห็น มันอันตรายลูกมันมีน้ำ
โอ้ยหนึ่งกิโลแล้วนะเนี่ย
ใช่
ที่เราขับจนจนถึงหนึ่งกิโลแล้วอ่ะ
ใช่อันนี้เกรงใจเขาลูกหลบดีมันใช้น้ำมันไง แค่นี้เราก็
เฮ้ย
ซ้ายซ้ายซ้ายออกซ้าย
อันหนึ่งร้อยเมตร
เดี๋ยวเดี๋ยวเบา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 พี่เขาจะให้เข้าเข้าป่าเข้าป่า ตามพี่เข้าไปตามพี่เข้าไป
โอ้ยเข้าป่าหนูต้องเบาๆหน่อยนะ
ไอ้ เบรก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 ปล่อยเขาเร่งเย็นในถนนเนี่ยถนนเนี่ยถนนเนี่ย ไปเบาเบาเบาหักซ้ายหักซ้ายเบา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 เบรกเบรกเบรก ค่อยๆไปค่อยๆไป พอเสียว ขับโดย น้องน้ำนม ไปแล้ว
ไม่ใช่เราหลงทางในป่านะพ่อ
หลงดิหลงก็หลงไปเลย นอนนี่ โอ้โห น้ำนมดูดีลูกดูดีอย่าเร่งมากครับพ่อเสียว อ่า
ถามว่ามันพวกเขา
ขวาเลยพี่ขวาเลยเลยเลยเบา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 ครับเบาได้เบา เบาโอ้โหทางโค้งมาเร่ง โอ้โห สุดยอดมาเร่งทางโค้งโอ้โห เมื่อกี้เกือบ เอ้ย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 เบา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 เลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห
เฮ้ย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 
พี่เขามากันถูกใจเลยไปเร่งหน่อยก็เร่ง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 เบาๆก็ต้องเบาเร่งเบา เบา
โอ้ยโอ้ยสันขามันเสียว
โอ้ เก่งว่ะเก่งว่ะคนเก่งว่ะเออ ขวาขวา โอ้โหทางวิบากจริงครับ
อยากได้อีกรอบไหมเนี่ยมันนะ
ไม่ ได้
แต่พ่อเสียวไง
ไม่ตีแข่งไม่ตีเดี๋ยวเราไปเล่นอย่างอื่นก่อนเดี๋ยวมาเราค่อยมาต่อค่อยรอบไป
เออ
นี่พี่เขาแซงแล้วกลับเข้าที่เดิม เบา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  เบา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  ถึงแล้ว นี่ครับน้ำนมพาพ่อมาขี่เอ เอ ที วีครับโอ้โหวิบากอย่าเร่งอย่าเร่งอย่าเร่งช้าๆลูก
หนูจะทายอยู่
ไอ้ โอ้วิบากจริงครับ เอ ที วี เออช้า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 
เฮ้ย
ช้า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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไปดูเบาเบาเบา ใจ
อ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เออไม่ต้องมองลูกไม่ต้องมองมองทาง อันนี้พี่เขาจะ ครับ
หนูมองไม่เห็นทาง
น้ำนมของ เบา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 ซ้ายลูกซ้ายเบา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 เบรกเบรกเลี้ยวซ้ายเบรกเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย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  ซ้ายซ้ายซ้าย เออเลี้ยวแรงที่บอลเลี้ยวแรงที่บอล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 ไปขวาขวาขวานู่นขวานู่นขวานู่น
รู้แล้ว โอ้ย ว้าว
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ระวังลูก
แล้วเดี๋ยวกลับมาใช่ไหม
ไม่ ไปอย่างเดียวสิ
เดี๋ยวกลับมาไหมคะไม่กลับ
ขึ้นอีกหอหนึ่งครับ มีสองหอ
ไกลกับลูกเรายังไม่ยิง
ขออนุญาตนะครับ โอเคครับผมยิงได้เลยครับ
นมเป้าซ้ายแล้วพ่อ มันต้องประทับไงอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับเข้าร่องไหลเลยครับถ้าปกติเข้าร่องไหลเลย
มือมือมือซ้ายจับ มือมือซ้ายจับนี่
นี่เหรอโอ้โห
ใช่ครับ
อ่าเข้าร่องไหลเลยครับนั่นนะครับใช่
มันต้องนอนเลยนะ
ใช่ครับ
หมดหมดแล้วครับหมดแล้วครับ
ตาขวาเล็งตาซ้ายครับมองผ่านศูนย์หลังเข้าตรงนี้ครับ
เฮ้ยไม่เหรอ
อ่าโหลดโหลดโหลดกระสุน
หลับตาขวาเล็งตาซ้ายครับมองผ่านศูนย์หลังเข้าตรงนี้ครับเข้าศูนย์หน้าศูนย์หน้าจะมีเ
ตาขวา
ยิงจับไว้จับไว้
ข็มตัวเข็ม
โอ้พี่เล็งตาซ้ายไม่ได้หรอ
หลับตาซ้ายไม่ได้เหรอ
หลับตาซ้ายเล็งตาขวาเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อถึงว่า
รับ
มองมองเข้ารูศูนย์หลังตรงนี้ครับ
งามไส้มองไม่ได้
เดี๋ยวก็
ได้ยัง
เดี๋ยวขอขอขอไปเลย
ค่อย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 แตะค่อยแตะ เออแตะเออนั่นแหละถูกต้อง
แหมลมลมไม่
แต่ตอนนี้เราไปยิงเป้าคนอื่นแล้ว
น้ำนมยิงเป้าพ่ออยู่น้ำนมต้องยิงเป้าซ้าย
แต่ตอนนี้เราไปยิงเป้าคนอื่นแล้ว
น้ำนมเออเป้าน้ำนมนั่นแหละถูกแล้วเมื่อกี้โอเค
พี่โดนบ้างไหมเนี่ย
ได้ละ
โดนบ้างไหม
เดี๋ยวขอลูกก่อนครับ
เรากระสุน
ยิงครับ
ข้างดูดีที่โดนแล้ววะ
ไม่เห็นไง พี่อะโดนยิงโดน เอ้าโดนอยู่นี่ เออ น้ำนมยิงไม่โดนเหรอ
ที่ป้อนกระสุน
มาฐานเพนบอลครับนี่
อันนี้น่าจะสนุกใช่ไหม ปึ้งปึ้งปึ้งมองเห็นเลย
นี่ครับเป็นชุดที่สองแล้ว
ยิงได้เลยครับ
เหมือนเดิม
อ่าเหมือนเดิม
ลักษณะเดิมเป้าเดิม
โอ้โหหัวหัวตลอด
นี่โอ้โหโดนหัวเลยนะน้ำนม เบี้ยวเลย โอ้โหโดนหน้าอก
โอเค
โอเคขอบคุณครับพี่กับลูก
โอเคและ
ขอบคุณครับ
แล้วต่อไปเดี๋ยวมีปืนจุดน้ำปลาอันนี้พาไปงานวัด
หลังจากยิงข้าศึกมาแล้วมายิงปืนจุก น้ำปลาครับ
ไหนลองดิ
ให้แม่ลองอ่ะ ให้แม่ลองอันนี้
อันนั้นแหละลูก
ได้ได้ อ่า ระวังมือ นั่นแหละค่ะ กำที่น็อตที่ไม้เท่านั้นนะลูกอย่ากำที่เหล็กนะ
เนี่ยนะฮะ
ครับผม
อ้าหล่น
อ่า
แม่หล่น
ถ้ายิงอย่างนี้ยิงให้ตกหกตัวแรกของรางวัลมีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้า
นั่นไงหกตัวครับ
ถ้าเป็นเด็กเราจะให้ตกห้าตัว
ยิงมั่วเลย
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นด้วย ยิงได้แค่ตัวเดียวแหละลูก
เอาแค่สนุกพอลูกไม่
สนุกสนุก
ค่ะ
เป็นไร
สนุก
ยิงตรงพุงนะคะ มันถึงจะลง
น้ำนมต้อง
โดนหัวก็ไม่ตกด้วย
มันจะโยกค่ะ
ต้องพุงมันเท่านั้นตรงกลางจุดตรงกลางพุงมันเท่านั้น
พุงก็จะถอยหลังไป อ่า
อ่ะอันนี้อัดไม่แน่น
เอาป้ายเลยลูก
เอาจอลง
เอาจอเหรอ ไหนจอป้า อันนี้เอียงนะคะ ลูกกระสุน อ่ะ
อะไรลูกเฮ้ย
นมไปยิงอะไร
เอาป้าย
ไปยิง
อะลูก
จริงๆ